ข้าวเหนียวเหลือน้อยหนึ่งอุ่นครับ ใหญ่ไปแล้ว อุ่นไปกินแลงครับผม โอ้ย พักเที่ยงพักเที่ยงโอ้ยเมียได้พี่น้องเลย ทำงานนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยตายแล้ว เหนื่อยก็สู้นะครับ เหนื่อยแต่ยังสู้อยู่ กินข้าวกล้องแต่ว่าอุ่นข้าวเหนียว <laughs> จักแนวใด สวัสดีครับสวัสดีครับ มาลักไล่น้อยนึงนะครับผม พักเที่ยงครับ อุ่นข้าวเหนียวไว้เย็นนี้ ตอนเย็นไม่ได้เบรกนะครับ มีเวลาเบรก มาอุ่นข้าวไว้ก่อน ขอบคุณ4 ล้านดวงใจนะครับผมขอบคุณมากๆ ทรพีไป อุ่นซื่อเด้อครับผม มันใหญ่ครับ ข้าวนึ่งตั้งเมื่อวานนี่ มื้อเช้านี่บ่ได้อุ่นครับผม เช้านี่กินกับข้าว บ่ได้อุ่น ขอบคุณ 21 ล้านดวงใจนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม เอาละ อุ่นส่ำนี้ก็พอแล้ว ส่ำนี้ก็อุ่นแล้วล่ะ พักเที่ยงครับผม ไต้หวันครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่มาเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ผมมีแนวไลค์ก็ไลค์ เวลามีแต่งาน สวัสดีครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล ศิราพรใช่ไหมครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ อุ่นข้าวเหนียวครับผม อุ่นข้าวเหนียวนะครับ เมื่อเช้าไม่ได้อุ่นเลย อุ่นพออุ่นจังหน่อยครับ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับ Thank you very much. Thank you my friend everyone around the world. ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ มะเขือหมด โอ้ กินผลไม้ตัวนี้ธรรมดาตัวนี้ <laughs> จะสั่นหัว จะสั่นหัว
วันจันทร์ วันจันทร์ได้ไหมเนี่ย
4 ทุ่มหมดนะ
เออ
ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้ผม มื้อเช้าบ่ได้อุ่นครับ มื้อเช้าบ่ได้อุ่นข้าว ไปกินเบิ่งจะว่าไง ข้าวนึ่งแต่เมื่อวานนี้นะครับ อุ่นข้าวแลงนะครับเนี่ย ขอบคุณ 9 ล้านดวงใจนะครับ Thank you very much my friend everyone around the world. Thank you very much. ไต้หวันตอนนี้ร้อนมากนะครับ แดดร้อนนะครับผม รอลมหนาวเมื่อไหร่จะมา ยังรอลมหนาวอยู่นะครับ ลมหนาวทำงานสบายนะครับผม ไม่เหนื่อยง่ายนะครับ อุ่นเหรอพี่น้อง อุ่นแล้วอุ่นแล้ว 7 ลูก 85 บาทนะครับ เสาวรสครับ เสาวรส เหี่ยวหมดแล้วครับพี่น้อง เหี่ยวหมดแล้ว เหี่ยวหมดแล้ว เสาวรสเหี่ยว สิกินให้มันเบิดก่อนครับ ย้านมันเสีย ซื้อมาได้ 2 อาทิตย์แล้ว คิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ถุงบักใหญ่หนึ่ง 50 บาท 10 โล 50 บาท อันนี้ 8 ลูกนะครับผม 7 ลูก 85 บาท แพงนะครับ แพงแต่ก็กินนะครับ อยากกินนะครับผม ขับถ่ายเนาะ เหี่ยวไปแล้วครับผมเนี่ย เหี่ยวหมดแล้ว สับปะรดเราเหี่ยวหมดแล้วนะครับ สับปะรดเป็นผลไม้ที่เก็บไว้ได้นานนะครับ แต่เห็นคนไต้หวันเขากิน เขากินเหี่ยวๆ นะครับผม เหลือสามลูกสุดท้าย เหลือสามลูกกินให้หมดก่อน กลัวมันเน่านะครับ แต่มันเหี่ยวหมดแล้วแหละ ผมไม่ชอบใส่น้ำปลานะครับ เพราะน้ำปลาที่นี่มันน้ำปลาปลอม ไม่เหมือนเมืองไทยนะครับผม ไต้หวันน้ำปลาปลอม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ มีเวลาแค่ไหนก็ไลฟ์แค่นั้นแหละ ไม่มีเวลาเราก็ไม่ได้ไลฟ์ มาว่ากันเนาะพี่น้อง 你好你好 โกดาราในใครเหนื่อยเนี่ย มากินข้าวกินข้าวไม่ใช่กินข้าวเสาวรส เสาวรส3 ลูก เหลือ3 ลูกนะครับ กินเป็นยาระบาย ใช่เสาวรสครับผม7 ลูก85 บาทนะครับ เปรี้ยวกำลังดีเนี่ย ทำได้แตก <laughs> ทำได้แตกไปต้อง น้ำลายแตกน้ำลายแตก ไต้หวันแพงมากนะครับ บางคนบอกว่าใส่น้ำปลานะครับ ผมก็บอกว่าใส่น้ำปลาแต่ว่าผมไม่มักใส่นะครับเพราะว่า น้ำปลา ไต้หวันมันเป็นน้ำปลาปลอมนะครับผม ไม่มีที่ปลูกหรอกครับผม อยู่โรงงานไม่มีที่ปลูก โรงงานไม่มีมงปลูกครับ ใส่เกลือ มันพอดีผมชอบรสชาติประมาณนี้นะครับผม ชอบรสชาติประมาณนี้ มันเปรี้ยวพอดีนะครับ อันนี้กล้วยซื้อมาเมื่อวานนี้ อันนี้85 บาท <laughs> วันนี้ไม่ได้หยุดครับวันนี้ไม่ได้หยุด เป็นโอนะครับผม วันหยุดไต้หวันแต่ว่าเป็นโอนะครับ ผมมาอุ่นข้าวเหนียวก็เลยไลฟ์นิดนึงนะครับผมไลฟ์นิดนึง มาอุ่นข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย กล้วยนะเนี่ย วันนี้ยังไม่กินสักลูกเลยเนี่ย ซื้อมากันนี้80 กว่าบาท อ๋อมีโอครับช่วงนี้งานเยอะนะครับผม ช่วงนี้งานเยอะนะครับ ช่วงนี้งานเยอะงานเข้ามาเยอะนะครับ นายบอกว่าประมาณถึงธันวานู่นเนี่ย ถึงประมาณธันวานะครับ โอมีทุกวันนะครับผม ยกเว้นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นายว่าให้พักผ่อนนะครับผม วันนี้เป็นวันสตรีหรืออะไรเขานี่แหละ ผมจำไม่ได้ เขาก็เลยให้ทำโอ คนไต้หวันไม่ได้มานะครับวันนี้ คนไต้หวันไม่มา มีเฉพาะคนไทยสี่คนทำด้วยกันนะครับ ทำถึง 4 ทุ่มนะครับผม บ่าวแอสวัสดีครับ ขออนุญาตใส่ประแจเด้อบ่าวแอครับผม บ่ได้ไลฟ์เลยบ่าวแอ มีเวลาแค่ 30 นาทีก็ไลฟ์นะครับ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้ว กลางคืนก็เลิกดึกนะครับผม บ่าวแอสวัสดีค่ะนะครับผม กัวดาราทักทายนะครับผม กัวดารา อุ้ย นึกว่าใคร เป็นทะแม่งทะแม่งคำพูด มันเหมือนใครคิดไม่ออกว่าคำพูดเหมือนใครนะ ดูกล้วยกาซ่านะ กล้วยเนี่ย 85 บาทนั่นเนี่ยกี่ลูก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดลูก 85 บาท <laughs> แพงมาก ครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ ไลฟ์นิดหน่อยกาซ่า ไลฟ์นิดหน่อย เพราะพัก 30 นาทีเอง พักแค่ 30 นาทีนะ ไม่มีเวลาหรอก ไลฟ์ให้มันมีการเคลื่อนไหวนิดนึง วันศุกร์นะก็จะไปหาหมอแล้วกาซ่าเอ้ย หมอให้อดข้าวอดน้ำ คงนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งนะครับ ไม่รู้เขาจะทำอะไรมั่ง น่าจะฉีดสีนะครับผม วันศุกร์นี้ก็หยุดงาน หยุดศุกร์เสาร์นะครับ หมอบอกว่านอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งนะครับ นอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง นอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง อะไรก็แพงหมดอะกาซ่า เงินเดือนก็ขึ้นอีกแล้วกาซ่า เงินเดือนก็ขึ้น วันที่ 1 มกรานี้ก็เป็น 29,500 แล้ว ของทุกอย่างแพงหมดนะครับผม แพงหมด ผักกำละ 50 บาทนะครับ แพงหมดทุกอย่างอะ ขนาดน้ำเปล่าเนี่ยขวดหนึ่งก็เท่าไหร่ 25 บาท 20 บาทแล้ว ของทุกอย่างแพงนะครับ เงินเดือนแพงใช่ว่าจะดีนะครับผม ค่าใช้จ่ายก็แพงขึ้นนะครับ เขาก็บอกว่าค่าแรงแพง เขาก็บอกอย่างนี้นะครับผม แต่ก็จะอยู่ไปก่อนกาซ่า ทนอยู่ไปก่อน ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ เป็นมาตอนทำใจได้นิดนึงอะกาซ่ามัน ทำใจได้นิดนึงแหละเดี๋ยวนี้ตอนเป็นใหม่ๆนี่ทำใจไม่ได้แล้วโอ้มาเป็นเร็วแท้อายุแค่นี้เอง มาเป็นนู่นนี่นั่น ตอนนี้ทำใจได้แล้วแหละเพราะว่าประมาณว่า ไปหาหมอหมอว่าไม่ต้องกลัวนู่นนี่นั่นหมอแกก็แนะนำดีนะครับผม ไปเองนะครับไปเองปรึกษาหมอเองนะครับ ใช้ความสามารถตัวเองแหละนายไม่ได้ไปด้วยหรอก นายเขาก็มีงานนะเป็นโรงงานไม่ใหญ่นะงานครอบครัวก็ว่าได้เนาะมันก็เขาก็ไม่ว่างอะนะก็เลยไปเองนายก็โทรไปถามอยู่ว่าหมอฟังรู้เรื่องไหมก็หมอก็บอกว่าฟังรู้เรื่องอยู่เขาพูดรู้เรื่องอยู่ หมอก็ฟังรู้เรื่อง เวลาหมอพูดเขาก็ฟังรู้เรื่องเหมือนกัน นะ นายก็เลย มันยังไงได้ล่ะกาซ่าก็คือพยายามไม่ทำงานหนักแหละคือพยายามไม่ทำงานหนัก แต่มันเหนื่อยนะกาซ่าเหนื่อยหอบเร็วแน่นหน้าอกอะไรอย่างนี้ รู้สึกวันศุกร์ แล้วก็ไปถึงโรงพยาบาล 7:30 นะครับผมต้องไปถึงโรงพยาบาล 7:30 ก็คือวันศุกร์ก็คือหยุดงานนะครับ หยุดวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์คง3 วันรวดอ่ะก็วันเสาร์นี่ออกนะครับออกโรงพยาบาลวันเสาร์ ไม่รู้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ไม่รู้เลย ไม่มีเงินก็โทรหาเจ้านายแหละ มันก็พออยู่ได้กาซ่ามันพออยู่ได้อยู่เพราะว่าทำไงได้เนาะ เรามาหาเงินถ้าผมไปบ้านยิ่งหนักกาซ่าผมไปบ้านเนี่ยยิ่งหนักนะครับเพราะว่า เราไม่มี สิทธิ์รักษาพยาบาลฟรีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อะไรก็ต้องรอเวลาอะไรเนี่ยอยู่ที่นี่มันก็มีสวัสดิการโอเคหน่อยเนาะ ก็สู้ๆกันไปนะครับ บอกทางบ้านนั่นแหละบอกลูกบอกแฟนนะบอก ไม่ต้องเป็นห่วงเอาตัวรอดได้นะครับอย่างน้อยๆเราก็มีสวัสดิการอยู่นี่ก็ใช้สวัสดิการตรงนี้นะครับผม มันก็เสียไม่เยอะเหมือนบ้านเรานะครับเห็นพ่อผมเสียเยอะนะครับผมพ่อเสียนี่ ไปทีหนึ่ง 40,000 50,000 นะครับใส่บอลลูน ผมเห็นบิลแล้ว ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆกาซ่าขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะให้กำลังใจนะครับผม ขอบพระคุณมากๆ ตอนนี้ก็มันก็เบามานิดนึงแล้วแหละพอทำใจได้นิดนึงคือว่าอะไรก็เป็น จะเป็นยังไงก็เป็นนะครับผม คือถ้าเราตัดสินใจไปบ้านก็ทุกคนก็ลำบากอยู่บ้านนะครับผม ไหนจะค่าใช้จ่ายไหนจะ ค่ารักษาพยาบาลเราก็ไม่มีสวัสดิการนะครับสู้เราอยู่ทนอยู่ตรงนี้นะครับห่างบ้านนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผม คืนวันศุกร์นี่ก็เปลี่ยนที่นอนแล้วคืนวันศุกร์ <laughs> เป็นครั้งแรกที่มาทำงานต่างประเทศนะครับถึงได้กลับนอนโรงพยาบาลนะครับผม ที่เป็นครั้งแรกถือว่าหนัก ถ้าว่าไม่หนักก็ไม่หนักนะครับถ้าว่าหนักที่สุดก็คือหนัก ไม่เคยเจอแบบนี้นะครับผมส่วนมากก็เป็นไข้ไม่สบายธรรมดาฉีดยาธรรมดานะครับ แต่ที่ถึงกับนอนโรงพยาบาลก็ หมอก็เป็นห่วงนะว่ากลัว ว่ามันจะอุดตันตรงใกล้หัวใจอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขานัด ให้ฉีด สีวันเดียวหรือว่าเขาทำรวดเดียวก็ไม่รู้นะครับผมต้องรอดูก่อน เพราะว่าหมอบอกว่าให้อดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนของวันพฤหัสไปนะครับผม นู่นแหละ ไปวันศุกร์นะครับทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ ออกเช้า แต่ก็หมอบอกว่าทำไม่นานนะครับหมอว่าทำไม่นาน ก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ที่มาเป็นกำลังใจขอบคุณกาซ่ามากๆนะครับที่เป็นห่วงนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจก็จะขออนุญาตลงไลฟ์นะกาซ่าขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ ทำงานแล้วนะครับผม จะให้ไม่รีบก็ไม่ได้นะครับเพราะว่างาน นัดพักแค่30นาทีนะครับพักแค่30นาทีครับผม กินข้าวเสร็จก็ ลงงานแล้ว กาซ่าเช่นกันนะครับดูแลสุขภาพนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงวัยนี้ก็มีแต่สุขภาพอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นมานี่หนัก ขออนุญาตลงไลฟ์ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู้ๆเช่นกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม